ท่านนายกสวัสดีค่ะ ท่านนายก
หันมาทางนี้หน่อยครับ อ่าครับ
นี่อะไรสำคัญที่สุดเลยเนี่ย
คอยฟังพี่อ่ะถ้ามันตีจะติด
ได้ได้
ร้อน
แบบด้วยใช่
อันนี้
ให้มันได้มาตรฐานนะของเราก็ต้องได้ ยินดีครับ ชัดเจนเลยครับจ้ะ
หันหลังหันทางนี้เลยครับ
เห็นไหมใครบอกมาพูดเป็นพันนะไหน
ในในด้านสุขภาพนี่เรามา
ต้องพันอ่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เนี่ยครับ
น่าจะต่อยอดในการวิจัยเรื่องพันธุ์
ครับ
กาแฟด้วยค่ะทางบ้านต่าง
เดี๋ยวในที่ประชุมครมก็มีนะครับ
จากนั้น
อยากนะครับ
เดี๋ยวให้รัฐมนตรีโฆษณาแล้ว บอก คุณคุณหมอ พูดพูดจาให้มันเข้าหูคนมีสติเลยไอ้พวก
เดี๋ยวจะไปหามาให้ครับ
นะ
ครับ ผมก็
กราบสวัสดีท่านรองนายกรัฐมนตรีคนใหม่ก็เข้ามาเสริมมาทำทุกอย่างมันดีขึ้น ขอกล่าวต้อนรับนะครับท่านรัฐมนตรีที่รับ มานะครับก็ขอให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความเรียบร้อยประสบความสำเร็จเป็นรอยต่อนะครับ ที่เป็นนโยบายที่ในการสร้างความเข้มแข็งความยั่งยืน นะเพื่อนำประเทศชาติ นะทั้งในส่วนของปัญหาต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมายอมรับว่าให้ให้เราแก้ปัญหาในช่วงตรงนี้นะครับ ก็ ขอขอบคุณอีกครั้งครับ สวัสดีอีกครั้งนะครับ
นายกครับเข้าสู่วาระหลังที่นายกกล่าวเปิดประชุมที่เป็นรูปที่ชัดนะครับ เสนอต่อมา